หนูไม่เคยเลี้ยงคุณแม่ให้มาแย่งแฟนหนูนะ
ก็ทำเอาแฟนๆ เขินตัวบิดได้ตลอดจริงๆ ค่ะสำหรับโมเมนต์ความมุ้งมิ้ง ความคลั่งรักของคู่นี้สองหนุ่มสุดฮอตซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์ล่าสุดในวันที่ 18 สิงหาคม ก็ควงคู่กันมาร่วมงาน Lolane Intense Care ซี-นุนิว Fan Meet Beloved The Scene เรียกว่ามีแต่คำว่าน่ารักจริงๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ไปส่องบรรยากาศความฟินซี-นุนิวออกงานคู่กันทีไร ใช้คำว่าหวานหนักมากได้เปลืองจริงๆ คลิปนี้ไปส่องบรรยากาศกันค่ะ ขอขอบคุณทุกภาพและเครดิตคลิปด้วยนะคะ
อย่าลืมของเขาคืนนะ อย่าลืมของคืนนะ อย่าไปยอม
เรารู้ได้ไงว่าเรา
ยังไม่หอม
อันไหนหนูอ่ะหนูเลือก
อะไร
อันนี้ไหม
แล้วจะรู้ได้ไง
เจ้าอันนี้
คุณหยิบมาดิ
เดี๋ยวจะเอาอันนี้
อ้าวทำไงดีทำไงดีทุกคน
อันนู้นนะ
อ้าวต้องหยิบด้วยกัน
ต้องหยิบด้วยกันก่อน
เอาอันนี้
โดยที่ทุกคนด้านล่างเป็นกรรมการว่าหยิบด้วยกันยังเพราะพี่มองไม่เห็น
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะพี่
อันนี้นี่
คาดว่าประมาณ
ได้แหละอันนี้แหละ
อันนี้เราอันไหนอันไหน
เอาอันนี้แล้วกันนะ
อ่ะโอ้โหโอเค
แล้วก็ขอโทษที่กดกัน
ตอนหนู standby อยู่บนดวงจันทร์ข้างหลังตอนยังมืดอยู่ครับอยู่ดีๆก็วิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วก็
อันนี้คือวันที่สอง
วันที่สอง
อันนี้วันแรกเราวันแรกเราวันแรก
วันแรกไม่รู้เหมือนกันครับลืมไปแล้ว
วันแรกก็อยู่หลังเวทีครับผม
งงค่ะ
ก็ให้กำลังใจ
อ๋อ
เอ๊ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามเพิ่มเติมฮะ
แต่ทอยเป็นคนสุดท้ายครับผม
อ๋อเป็นไงรู้สึกไงรู้สึกไงบ้างรู้สึกไง
โอ้ภูมิใจครับภูมิใจภูมิใจหนูมากแล้วก็เซอร์ไพรส์มากเหมือนกัน เพราะว่าเราเห็นหนูซ้อมหนักมาก แต่เราไม่ได้เห็นกระบวนท่าการเต้นหนูเลย เห็นมาแค่แบบนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆอ่ะเวลาก็ซ้อมในโชว์ด้วยกันก็มีแค่โชว์ของเราใช่ไหมฮะแล้วก็มีโชว์นิดนึงแล้วผมก็กลับก่อนอะไรเงี้ยก็มีเห็นบ้าง แต่ไม่ได้เห็นเต็มโชว์
ครับ
เซอร์ไพรส์จริง
สบายเนาะ
เป็นตำนานจริงฮะผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีใครร้องเพลงเยอะแล้วก็เยอะขนาดนี้
ฮะ
ทำคอนเสิร์ตแบบยิ่งใหญ่อลังการมาก ภูมิใจมาก สวยขึ้น ไม่รู้ทำไมหลังแบบจบจากคอนเสิร์ตแล้วดูแบบว่ามีออร่าขึ้นแบบจบจากคอนเสิร์ตแล้วดูแบบว่ามีออร่าขึ้น แล้วเฮียก็ชมว่าผมหนูสวยมาก แล้วหนูก็พูดกลับมาว่า ไม่เคยชมหนูเลย
หุย ชมสักทีหนึ่งได้ไหม สมมติว่าตอนไม่มีใคร
ชมไปเขาก็ไม่เชื่อหรอกพี่เจิ้นเอาจริง
เอาเหรอ อ่ะลองก่อนเผื่อเชื่อ try try เนาะ try
ก็ลองดูก่อน
เออ try ก่อนแป๊บนึงนะข้างๆใครมี inter fan ฝากแปลให้ด้วยนะ โอเคฮะอ่ะ try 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 ลองสมมติตรงนี้ไม่มีใครอยู่เลย พี่ก็ไปอยู่ด้วยพี่ก็ไปอยู่ด้วย
หนูก็ไม่อยู่
อยู่ต้อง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 อยู่ แล้วชมหน่อยชมหน่อย
ชมหน่อยนะฮะ โอ้แม่หนูน้อย สวยเลิศ วันนี้ไม่มีกระจก ก็ไม่รู้ว่า ไม่มีอะไรครับ ชมแล้วมันเขินเนาะตอนนั้นคนอื่น
ไม่สมมติไม่มี
ไม่แต่พี่เจิ้นแต่แบบหนูแบบมีออร่าหรือสวยขึ้นจริง
นะ
อันนี้คือจริงๆสำหรับผมนะฮะ
จริง
อาจจะเป็นสีผมด้วยหรือเปล่า
เนาะก็ต้องยกให้น้องสีผมเนาะผลิตภัณฑ์จากทาง ถูกต้องนะฮะ
ครับ
ความน่ารักยังอยู่ ความสวยมากลบ
อ๋อ
ดื้อๆด้วยตอนเนี้ย
ดื้อเหรอ ชุดตรีดื้อแล้วเหรอ
ใช่
ยังไงอะ
นี่ตอนเนี้ยออกมาละ inner
ฮะ ที่ฉันต้องทน เก็บความรักไว้ ยังฮะ
เนื้อ
เอ๊ะ
อะไรอะไรอะไร
เอ้ยมีคนช่วยด้วยอ่ะขอบคุณครับ ยังรอฟังอยู่ใช่ไหม คำว่ารักเธอ
ว้าวหนูไม่ได้ร้องเพลงนี้นานมาก
นี่ไงหนูจำได้ ใช่ไหมครับ
เอามาฆ่า
เอาเป็นว่าปกติก็เป็นเรื่องปกติเรื่อง
ยังจำไม่ได้หรอ
เพลงนี้มันเพลงใหม่
อ่ะไหนไหนอ่ะไหนอ่ะเดี๋ยวดูขอลอง
หนูจำได้
เฉลยเฉลยเฉลยต่อได้เลย
ทำไมจำไม่ได้อ่ะ
จำได้หรือเปล่า เธอจำได้ไหม
เพลงนั้นก็ไม่ได้ร้องแบบนี้ด้วย
ใช่ฮะ
จะทำได้ไหมทำไม่ได้หรอทำได้หรือเปล่า
หนูมัน is a gimmick
อ๋อ it's a gimmick it's a gimmick อ่ะไหนไหนไหนเจ้าตัวเฉลยเจ้าตัวเฉลย
มันต่อ
นี่ไงเห็นไหมหนูยังทำไม่ได้
อ่ะจากนี้เริ่มจากนี้
จากนี้นานๆเท่านานสัญญา ต่อให้เขาเดินตรงไหน ใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ
เย้ผมบอกให้หนูร้องให้คนจะได้ฟังไง แต่สงสารน้องอายนะ
สว่างสว่าง
นี่เลยทุกคน
สว่างมากเลยฮะ
มืดเลย
หนูเห็นคนเอาไมค์ออกด้วยปะ เขา retouch เอาไมค์ออกไปอ่ะ
เอาไมค์ออก
เนียนมาก
มีใครเอาไมค์ออกไหม
ไอ้สมัยออกไปอ่ะ
เอาไมค์ออกไปเลยเหรอ
มันบังไว้อยู่ไง
ไอเนี้ยของเฮียครับเขา
ใช่เวลาผมหันด้านนี้มัน
หรอ
เห็นหัวไมค์แล้วเขา retouch ออก
有人批那个麦克风拿掉นะทำไมเก่งขนาด ผู้ใหญ่ให้พรโอเค อ่ะ ต่อมาฮะ
มันต้องแบบอย่างนี้
ไม่ก็เคยทำบนเวที
บนนั้นใช่
ไม่ยากแต่เอวมันไม่ค่อยได้
อาสมาก่อนหนึ่งสองสามของหนูก็ได้หนึ่งสองสามอาสมาเธอ baby สมาเธอสมาเธอ baby สมาเธอ
เออ
อย่างนี้แล้วกัน
เออหมุนด้วยหมุนด้วยหมุนด้วยโอเคประมาณ
วันท่าไป
โอเคโอเค
เราจะดูเราจะเต้นไปด้วยนะครับ
ได้มา take care Let's love together ได้มา take care Let's love together ยิ่งใกล้ยิ่งอินยิ่ง love
อ้าวไม่
ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม
是要有把自己的身体有最好的状况，所以就大
นี่ฮะหนูเกิดมาสวยอยู่แล้วฮะ
เชื่อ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 จริงจริง
คำที่หนูสัมภาษณ์มีคนสอน
สอนให้หนูสู้คนเหรอครับ
เออ
ใช่ไหม
นี่ไงหนูมาสู้เฮียด้วยครับ
เออ
อ่ะสุดท้ายเราจะมี wristband นะครับเรามีทั้งหมดสองสีนะกับสีฟ้า
แรงมาก
แรงมากเราเก็บไว้ที่หนู
ไม่เอาหนูอยากอ่าน
อันนี้อันสุดท้ายนะ the last one นะ
ใครคือพี่บุ๋มเนี่ยครับ
พี่บุ๋มอยู่ไหนคุณพี่บุ๋มอยู่นู่นเหรอ
จ้อง เมื่อไหร่พี่ซีจะให้ใช้นามสกุลด้วยสักทีต่อคิวมานานมากแล้วนะ
คนไหนดู
น่าไหนดูหน่อยสิครับ Memory เรียบร้อยครับ
อยู่ไหน
พี่บุ๋มเนี่ยครับ
พี่บุ๋มอยู่ไหน คุณพี่บุ๋มอยู่นู่นเหรอ
จ้อง เมื่อไหร่พี่ซีจะให้ใช้นามสกุลด้วยสักที ต่อคิวมานานมากแล้วนะ
อันนี้คนไหนดู
น่าไหนดูหน่อยสิครับ Memory เรียบร้อยครับ
ไฮไลท์ไฮไลท์เลยเหรอ
ลาเล่นนะครับแซวเฉย
แซวเฉยๆเนาะใช่ไหมนี่คือความสีสันนะทุกคนพนมมือ
ก็ขอให้เจอคนที่ดีครับผม แล้วก็หล่อรวยสายเปย์เหมือนผม แต่จริงๆคนเราไม่ได้เหมือนกันหรอกฮะคนเราก็จะมีเสน่ห์แตกต่างกัน
ทำไมคุณพนมมือฮะคุณนิว ฮะ
อ้าวเราก็รับพอด้วยไงครับ
อ๋อ อะไรนะ
ก็รับไว้ก่อนนะครับ
อ๋อ
ไว้ก่อน
คำถามต่อไปใช่ไหมคำถามต่อไปโอเค โอเคโอเค
物品，等一下往这边上来，那边下去哈，往那边出口走了。当你上来之后，我们不允许让你回到自己的座位了。如果你忘记东西，要等这个活动结束后才可以进来拿哈。再强调一遍，有橙色的手环的粉丝们，请你
ขอให้มีแฟนไวๆนะจ๊ะแล้วก็หาแฟนให้ได้แบบเลิศๆเลย
แบบใครล่ะแบบใครแบบใคร
ผมครับผม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แต่มัดใจแมวได้กี่เปอร์เซ็นต์คะเนี่ย
จริงๆแมวก็มีหลายตัวบนโลกนะครับ
อุ้ยแต่อยากรู้ของแมวชื่อนูนิวอะ
แมวชื่อนิว
แมวที่พี่ซีบอกว่าสวยสวยอะค่ะ
สวยๆมักจะมัดใจยาก
อ่ะแล้วมัดใจได้ไหมคะ
แต่มันก็ไม่ยาก
ว้ายรอบหน้าเอาเลย
รอบหน้า
อุ้ยอุ้ยพรุ่งนี้เจอเลย
ขอสร้อยคืนครับ
เดี๋ยวหนูขออ่านโพลก่อน
ไม่มีแฟนต้องทำยังไงให้มีแฟนหล่อแล้วก็สายเปย์เหรอครับ
นั่นสินะ
ก็มันก็ยากแหละครับ
ไม่ยากหรอก
ยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ยากอยู่ครับ
แฟนเขารวย แล้วรวยไง รอด้วย
หนูหมายถึงคนอื่นดีกว่า
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ